อันนี้นะคะไพ่เด็กนี้ให้จะสุ่มให้คุณหนึ่งใบ Donkey นะคะ สัญลักษณ์ของสัตว์วิญญาณหรือว่าสปิริตของคุณผ่านการ์ดใบนี้ ข้อความนี้นะคะกำลังบ่งบอกว่าคุณน่ะกำลังเผชิญกับการทดสอบหรือการเริ่มต้นบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คุณได้รับความไม่ยุติธรรม แต่จิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณมุ่งมั่นเพื่อที่จะยกระดับจิต เอ่อ เพื่อให้แบบจิต เหมือนคุณนะมุ่งมั่นเพื่อที่จะยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้มันสูงขึ้นนะคะ ความท้าทายเหล่านี้จะช่วยให้คุณพัฒนาคุณสมบัติแห่งความอดทน อดกลั้นนะคะ หรือว่าความกล้าหาญ จงยอมรับสิ่งนี้นะคะ ตั้งสติสงบสติอารมณ์ แล้วก็เปิดใจให้กว้าง อืม ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง แล้วคุณจะก้าวไปสู่ระดับจิตวิญญาณที่สูงขึ้น แล้วทุกสิ่งจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะคะ ดังที่เห็นคุณด้วยดวงตาที่สว่างไสว เออ แสดงว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเจอบททดสอบแหละนะคะ ไม่ใช่สถานการณ์ที่มันง่ายเลย แต่เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ คุณจะได้รับรางวัลเสมอ ดังนั้นสิ่งที่ดีกว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อการ์ดใบนี้ปรากฏขึ้นนะคะ เหมือน Angel Gabriel นะคะ จะสัมผัสคุณด้วยความรักและก็กำลังใจ เหมือนคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ จากแบบพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ